คำว่ามาตรฐานหรือ Standard เป็นการกำหนดภาพความสำเร็จในระยะยาว ในการศึกษาขั้นพื้นฐานก็จะหมายถึงเมื่อเรียนจบ 12 ปี มาตรฐานที่กำหนดในระดับ Standard จึงต้องเป็นมาตรฐานที่กว้างใหญ่ ส่วนมาตรฐานในระดับ จำกัดเฉพาะช่วงเวลาหนึ่งๆจะเรียกว่า Benchmark อาจเป็น 1 ปี 2 ปี 3 ปี เช่นเมื่อเรียนจบชั้นป .1 หรือเมื่อเรียนจบชั้นม.2 หรือเมื่อนักเรียนเรียนอยู่ในระดับช่วงชั้นป .1 ถึงป .3 เป็นต้น Benchmark จึงเป็นตัวบ่งชี้ความสำเร็จที่เป็นมาตรฐานชั้นปีหรือมาตรฐานช่วงชั้นก็ได้ การเขียน Benchmark จึงเล็กและแคบกว่า Standard และ Benchmark ที่เป็นมาตรฐานช่วงชั้นก็จะกว้างกว่า Benchmark ที่เป็นมาตรฐานชั้นปี การศึกษาที่อิงมาตรฐานจะให้ความสำคัญกับมาตรฐานว่าเป็นแนวทางในการพัฒนาหลักสูตร และที่สำคัญกว่านั้นอีกก็คือการนำมาใช้เป็นเกณฑ์การประเมินนักเรียนด้วย ว่านักเรียนมีความสามารถในระดับใด เป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ มาตรฐานกับการประเมินจึงเป็นของคู่กัน และใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงคุณภาพการเรียนของนักเรียนด้วย มาตรฐานจึงมีคุณค่าทั้งต่อครูและนักเรียน เพราะครูจะใช้มาตรฐานเป็นเป้าหมายในการจัดการศึกษา จัดหลักสูตร จัดการเรียนการสอนและประเมินนักเรียนให้เป็นไปตามมาตรฐาน การตัดสินนักเรียนก็จะเป็นไปด้วยความยุติธรรม เที่ยงตรง เชื่อถือได้ ไม่มีอคติลำเอียง สำหรับนักเรียนก็จะรู้ล่วงหน้าว่าครูคาดหวังอะไรจากตัวเขาที่เขาจะต้องทำให้ได้ถึงมาตรฐาน การนำมาตรฐานมาใช้ในห้องเรียนหรือนำเข้ามาในสถานศึกษา ประการแรกก็คือนำมาใช้ในการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตร ซึ่งทำได้หลายทาง อาจนำมาตรฐานมาสร้างหลักสูตรอย่างที่ประเทศไทยที่ผ่านมาทำในแนวทางนี้ สร้างความโกลาหลมากพอควร การทำวิธีนี้ทำให้หลักสูตรสอดคล้องกับมาตรฐาน แต่ก็ขาดความเป็นท้องถิ่น และเมื่อไรที่มาตรฐานเปลี่ยนโรงเรียนก็ต้องฉีกหลักสูตรเก่าทิ้ง วิธีการที่ดีกว่าก็คือ สถานศึกษาสร้างหลักสูตรบนพื้นฐานความต้องการของตนเองก่อน แล้วจึงค่อยนำมาตรฐานมาเชื่อมโยง โดยจัดทำตารางวิเคราะห์การเชื่อมโยง หรือที่เรียกว่า alignment ว่าหลักสูตรหรือสื่อหลักสูตรของโรงเรียน ส่วนใดที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ส่วนใดที่ยังขาดตกบกพร่อง ก็ค่อยเสริมเพิ่มเติมไป การนำหลักสูตรรายวิชา สื่อหลักสูตร สื่อการเรียนการสอน แผนการศึกษา แผนการประเมินผล และอื่นๆ ที่นำมาใช้กับนักเรียน มาเชื่อมโยงกับมาตรฐานเพื่อตรวจสอบดูว่ามีความสอดคล้องกันหรือไม่ นี่เป็นงานที่จำเป็นและสำคัญสำหรับโรงเรียนและครูทุกคน และโรงเรียนก็ยังสามารถจัดการเรียนการสอนส่วนอื่นๆ ที่นอกเหนือเพิ่มเติม จากที่มาตรฐานกำหนดไว้ก็ยังทำได้ โรงเรียนจึงต้องรู้จักที่จะสร้างตารางวิเคราะห์การเชื่อมโยง สิ่งที่โรงเรียนทำกับมาตรฐานของประเทศ ในอนาคตกระทรวงศึกษาธิการจะปรับมาตรฐาน ก็อย่าใช้วิธีเอามาตรฐานมาเป็นหลักสูตร ฉีกหลักสูตรเก่าของโรงเรียนทิ้งกันอีกล่ะ เรื่องการศึกษาตามมาตรฐานหรือ Standard Based Education ยังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่อยู่มากสำหรับประเทศไทย พวกเราควรจะศึกษาและทำความเข้าใจในเรื่องนี้เพิ่มเติม อ่านหนังสือจากมาตรฐานสู่ชั้นเรียนที่ครูแนะนำให้ และเข้าไปศึกษาตัวอย่างมาตรฐานของสหรัฐอเมริกาในเว็บไซต์ที่ครูนำมาให้ว่าต่างประเทศเขาจัดทำกันอย่างไร การเขียนมาตรฐานของเขากับของเราใครมีมาตรฐานมากกว่ากัน